อ้าว มาอีกแล้ว
เจรจาทัพ
ไอ้แคม
แซมแคมนะแม่กูเฮ้ย ไอ้ไก่สอน
อะไรวะ
นั่งลงเลย
ทำไมอะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ว่ายังไงวะ
ใครวะ
องค์ราชโอรสอัศวิน มึงเห็นไหมนะ
อัศวินไหนเนี่ย
อ้าวเสด็จพี่ชัยวัฒน์นี่อัศวินคนเล็กชื่อปิ่นสุวรรณ
อักษรจออยู่บนใบหน้านี่คือ
จอคือเจ้าเจ้าคือจอ ไอสัตว์คนละเรื่อง คนละเรื่องแล้วมั่วแล้วมึงมั่วแล้วเนี่ย
ตาดีจริง
ไอ้แซม ครั้งนี้เนี่ยกูมาไม่ใช่เป็นเรื่องตลกนะเว้ย
ทำไม
ไม่มีมุกที่จะเล่นแล้วเว้ย
โอ้ยมึงไม่เผื่อไว้ปีหน้ามั้งเหรอ
กูมาครั้งนี้กูมาเปิดฉากสงครามอย่างเดียว วันนี้กูไม่ได้มาคนเดียว
มึงมากับใคร
กูมากับองค์หยองกู
หญิง
มีนามว่าแสงโสมเว้ย
อ๋อองค์หญิงแสงโสม
ใช่
เดี๋ยวองค์หญิงแสงโสมมึงมาเจอกับองค์หญิงเบียร์ช้างของกูเลย
เฮ้ย
ยืนกระป๋องน้อยๆอยู่นะ
ฟ้าหญิงเจรจาเลยพี่
เดี๋ยวหัวขาดมึงอ่ะ
เชิญพระเจ้าค่ะ
พระพี่นางเพคะหม่อมฉันถวายบังคมพระพี่นางด้วยเพคะ
เอากองไว้ตรงนั้นแหละยอดสร้อย
กองเดี๋ยวหมาข้าไปกินนะครับ
พระพี่นางเหตุผลอะไรเล่าเพคะถึงต้องยกกองทัพมาคุยกันดีๆก็ได้นี่เพคะ
ถามได้ว่าได้เหตุผลอะไร
ใช่
ที่มาวันนี้ก็เพราะว่าเจ้าพี่เสียงสารพระทุมัน ของเรา มีเมียแล้วยังไงล่ะ
ใช่ไหมครับ
เอาจากไหนมาเพคะเจ้าพี่ยังไม่มีเมียนะเพคะ
มีแล้ว
มีแล้ว
ยังไม่มีลูกก็ยังไม่มีเพคะ
มีแล้ว
ไม่มี
มีแล้ว
ไอหมาตัวไหนมันเป็นคนบอกเพคะ
ก็ไอหมาตัวนี้ยังไงล่ะเป็นคนบอก
โม่มากินขี้มา
เฮ้ย
ไม่มีนะเพคะอย่าไปฟัง
อย่าไปเชื่อ
แล้วไม่เชื่อเธอหรอกยาโส จัดการ
พะยะค่ะฟ้าหญิง
ไปแล้ว
เฮ้ยวันนี้กูชนะมึงแล้ว
โอ้ยคิดจะสู้เราเหรอ
กลับไปเสียดีกว่าพะยะค่ะ รู้จักบัวขาวไหม
ทำไม
นี่กระหม่อมอยากรู้รู้จักไหม
แล้วเขาจะขึ้นชกอยู่แล้ว
ดูและชมครับพี่น้อง องค์หญิง แสงโสม ผู้เก่งกล้า ในวิชาการรบครับทันใดนั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีดเล่มนี้ ไม่สามารถ เรียกเลือดออกมาจากองค์หญิงได้เลยฟันไม่เข้า มาแน่ใช่ไหม55งวดหน้าจะได้105ซะเลย
ไม่ใช่เราหัวเราะเยาะเจ้ายังไงล่ะ
นึกว่าให้หวยซะ
เราจะบอกเจ้าให้รู้ไว้เลยนะ
อะไรพี่คะ
ว่าเราองค์หญิงแสงโสมคนนี้ร่ำเรียนวิชาเล่นแร่แปรธาตุ
นั่น
ยิงไม่ดัง
ยิงไม่ดัง
ฟันก็ไม่เข้า
ยิงไม่ดังฟันไม่เข้า
มันเหนียวไปหมด
แล้วถ้ากระหม่อมเปลี่ยนเป็นแทงละพะยะค่ะ ยังไง
วิชานี้ ลืมเรียนแม่
อ้าวไม่ได้เรียนถ้าอย่างนั้นลองให้แทงหน่อยพะยะค่ะ
อ้าวเฮ้ย
จะหนีไปไหน
อ้าวเฮ้ดูและชมครับพี่น้องความสนุกอยู่ข้างหน้า
พระพี่นางเพคะ หนีแล้วเพคะ
เก่งจริงอย่าปิดประตูเมืองสิ
น้องหญิง
เฮ้ย
ล้อมมันให้หมดสู้ไม่ได้
ล้อมไว้
ล้อไม่หมด
เพคะ
ล้อมไว้
จัดการล้อมให้หมด
ใช่เลย
อย่าปล่อยให้มันรอดไปได้
ใช่
ล้อมพวกมันเข้าไว้ อ้าว ไม่ใช่พวกกูนี่
ยังไง
อ้าว
อ่ะ
ทางนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ยังไง
แล้วพวกกูไปไหนหมดเนี่ย
ตอนนี้พวกมึงอยู่ในเมืองหมดแล้วตอนนี้เมืองมึงถูกปิดประตูและกูล้อมเมืองมึงเอาไว้
โอ้โห
ชื่อตัวนี้
ไปไม่รอเลย
ชื่อ
ไปยืนเรียงกันเป็นร้านปลาโป่งใช่นะพวกมึงเนี่ย
มึงเห็นไหมอักษรจอจานอยู่บนใบหน้า
จอคือเจ้าเจ้าคือจอ จอคือไอ้สัตว์มั่วแล้วคนละเรื่องเนี่ยบุคคนละเรื่อง
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมึงยังไง
เดี๋ยว มึงมาทำไม
กูมาล้อมเมืองมึง
มึงมาล้อมเมืองกูแล้วกูเข้าเมืองหรือยัง
อ้าว
กูเข้าเมืองหรือยัง
แล้วมึงวิ่งไปไหนมากับลิเกเขาวิ่งผ่านมาในรอบมึงน่ะ
กูมัวชนเสาลงลิเก
ไอ้ปัญญาอ่อน
มึงเห็นไหมล่ะอีเสาต้นกลางนะมึงเห็นไหม
ทำไม
มึงเห็นหรือเปล่า
เห็น
กูไม่เห็น
ไอ้ชิบหาย
ชนแม่มเลย
บ้าแล้วมั้งมึงเนี่ย
มึงจะมาล้อม
ใช่
กูยังไม่ได้เข้าเมืองมึงจะล้อมได้ไงมึงเล่นผิดแล้วเนี่ย
แสดงว่ากูผิด
มึงไม่ผิดกูจะถูกไงล่ะ
กูต้องรอให้มึงเข้าเมืองก่อน
รอให้กูเข้าเมืองก่อน
ได้เลย
อ้าว
เข้าไปก่อน
โอเค
อย่าเพิ่งออกให้กูเข้าเมืองกูก่อน
เฮ้ยจ้องจะฟันเฮ้ยฟัน
ขอโทษกูเข้าเมืองไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ
ประตูเมืองเล็กมากเลย
เฮ้ย
ฮึบ เอาละกูปลอดภัยแล้วตาพวกมึง แหม่ หน้าสภาพเป็นอย่างนี้ยังจะเสือกแอคหล่ออีกเนาะ
ก็เขาขยันมาถ่ายถึงหน้าโรงลิเก
อ่ะถ่ายเลยพี่ถ่ายไว้ ฮะคิดซะว่าถ่ายให้มันเป็นครั้งสุดท้าย
เนย อะไรเล่า
ยังอยู่
ของปีนี้เดี๋ยวปีหน้ามันจะมาเล่นใหม่ปีนี้คืนนี้คืนปิดท้ายแล้ว
ถูกต้อง
ไม่ไงเพคะพระพี่นาง
แสงสม
เพคะ
ที่เธอเดินทางมาในวันนี้เธอมีเรื่องอะไรฮะ
ถามไม่เธอได้เรื่องอะไรก็จะไปเสียงสารมีแล้วยังไงเลยเพคะ
ไม่เป็นความจริงตอนนี้เสด็จพี่เสียงสารไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนยังไม่กลับมาในเมืองเลย
ใช่ ใช่เพคะจะให้ผมฉันเชื่อได้ยังไงล่ะเพคะ
ก็เราบอกอยู่นี่ไงว่าเสด็จพี่เสียงสารยังไม่มีเมียแต่ถ้าเธอจะมาทวงการแต่งงาน เราจะขอประวิงเวลาเพียง7 วันและเราจะส่งทหารไปนำตัวเสด็จพี่เสียงสารกลับมาที่เมือง
ดีเลยเพคะ
หัวเราะอีกแล้วยัดหากัญชาเข้าไปมั้ง้เนี่ย
อีกแล ว ดูสิ ลิเกคณะไหนคณะนั้นลงไหนลงนั้น
ใช่
พูดลายอย่างนี้ออกมาไม่ได้ไม่ดีแล้วก็ขอประวิงเวลาไม่3 วันก็7 วันโอ้โห ซ้ำซาก เหมือนกันหมด เก่า หม่อมฉันจะให้เวลา8 วันจิจิ
อะไรคือ8 วันจิจิ
ก็8 วันกับอีกนิดหนึ่งในการตามเจ้าพี่เสียงสารกลับมายังไงล่ะ
อ๋อ8 วันจิจิคือ8 วันกับนิดนึง
ใช่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นขอเพิ่มเป็น
ทำไม
9 วันอืดอืด
เฮ้ย
9 วันอืดอืด
เฮ้ย มีหรือไงวะ
เออ
9 วันครึ่ง
โอเค
โห
อีอืดอืดนี่ครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้มันนานเกินไปเราให้ได้แค่8 วันจิจิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
9 วันอืดอืด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
8 วันจิจิ
เฮ้ยเฮ้ย
อืดอืด
เฮ้ย
จิจิ
อืดอืด
จิจิโอ้โห
อืดอืด
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมล่ะ
ไอ้โด่งลูกกูนะไอ้จังไร
อ้าวหวัดดีครับพ่อตา
ไอ้หน้าสตีน
โอ้ย
โอ๊ย
โธ่อยากจะมีเมียเด็กกับเขามั่งไม่ได้ไง
ยังไม่เข็ด
อย่าลืมนะเพคะถ้าภายในเวลา8 วันไม่ตามที่ไปเสียงสารกลับมาแล้วก็ยอดสารทรภายในเมืองนี้ตาย
แสงโสม คุณพ่อไกรสอนไม่ได้การแล้วท่านแล่งเดินทางไปตามเสด็จพี่เสียงสารกลับมาในเมืองด่วนเลยนะ
พระเจ้าค่ะ ได้ไหมครับ
ไปน้องหญิงเข้าพัก
รีบไปรีบกลับนะ